13 นาทีเมื่อวานนี้มีข่าวน่าตกใจนะครับสำหรับข่าวร้ายของ พระเอกละครช่อง 7นะครับคุณซีศิวัฒน์โชติชัย ชรินทร์นะครับ คุณแม่นะครับไปผ่าตัดเข่าแล้วเกิดเสียชีวิตกระทันหัน อันนี้เป็นข่าวน่าตกใจนอกจากจะเป็นข่าวคุณแม่ของคุณซีแล้วเนี่ยนะ
ครับ
คนสูงอายุปัจจุบันเนี่ยผ่าเข่ากันเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเข่า เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวที่น่าตระหนกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรจนกระทั่งล่าสุดนะครับ คุณซีศิวัฒน์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของคมชัดลึกนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเวลา 1 ทุ่มของวันศุกร์ที่ 19 เมษายน คุณซีพาคุณแม่คือคุณสุวรรณีโชติชัยชรินทร์ มาเข้ารับการรักษาผ่าตัดหัวเข่าที่โรงพยาบาล แพทย์ก็ทำการบล็อกหลังเพื่อให้ชาครึ่งตัว แต่เพียงแค่เริ่มลงมือผ่าตัดคุณแม่ก็มีอาการลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดจนหัวใจหยุดเต้น คุณซีบอกว่าแพทย์ต้องช่วยปั๊มหัวใจถึง2 ครั้ง ตอนที่แม่เขารับการผ่าตัดหมอเล่าว่าเพิ่งเริ่มลงมือผ่าตัดกรีดมีดลงไปเพียง2 เซนติเมตรเท่านั้น หลังจากนั้นแม่ก็มีอาการลิ่มเลือดไปอุดตันในเส้นเลือดโดยหาสาเหตุไม่ได้ทำให้หมดสติไป แล้วก็หัวใจหยุดเต้น แพทย์ต้องให้ยาสลายลิ่มเลือดเพื่อให้เลือดไหลเวียนและทำการปั๊มหัวใจ คุณซีศิวัฒน์บอกว่าคืนนั้นก็คือคืนวันศุกร์ต้องปั๊มหัวใจแม่ขึ้นมาถึง2 ครั้ง เพราะพอให้ยาสลายลิ่มเลือดไปแล้วอาการก็ดีขึ้น แต่สักพักก็มีลิ่มเลือดกลับขึ้นมาใหม่ และผลจากการปั๊มหัวใจก็ทำให้อวัยวะภายในของคุณแม่เนี่ยบอบช้ำ ตับกับไตเริ่มไม่ทำงาน แต่คุณแม่ก็มีอาการทรงตัวอยู่ได้6 ชั่วโมง คุณซีบอกว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าแม่ไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วยังลงไปทำบุญตักบาตรในตอนเช้าเพราะว่า 20 เมษาก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย เป็นวันครบรอบวันตายของคุณพ่อของคุณซีด้วย คุณซีบอกกับคมชัดลึกต่อไปนะฮะว่าหลังจากตักบาตรกลับมาก็พบว่าอาการของแม่เนี่ยแย่ลงมีอาการหยุดหายใจอีกเป็นครั้งที่3และอาการต่างๆของอวัยวะภายในก็เริ่มไม่ดี ทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีสัญญาณบางอย่างเป็นลางบอกเหตุ แล้วแพทย์ก็ต้องปั๊มหัวใจแม่ขึ้นมาอีก2 ครั้งรวมเป็น4 ครั้ง แต่มันมีสัญญาณบางอย่างเพราะทุกครั้งที่ปั๊มหัวใจกลับขึ้นมาใหม่ ก็จะมีอาการแทรกซ้อนต่างๆที่ไม่ดีตามมา อวัยวะภายในก็เริ่มไม่ทำงานเลือดไปเลี้ยงสนองไม่เพียงพอ ตับกับไตเกิดภาวะแทรกซ้อน ยาที่ให้ไปก็เริ่มไม่ได้ผล ความดันต่ำลง ทำให้รู้ว่าร่างกายของคุณแม่เริ่มจะไม่รับแล้ว คุณซีบอกว่าไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วผมก็ขอให้แม่หลับให้สบาย ไม่อยากให้ทุกคนกล่าวโทษกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ทั้งที่ความจริงเนี่ยนะฮะ คุณแม่ของคุณซีเนี่ยปกติแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงดีด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย ล่าสุดนะครับ ก็
เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาคุณซีก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน
มี
Instagram ส่วนตัวนะครับโดยระบุว่าขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการแสดงความเสียใจและสำหรับทุกกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้มันมีความหมายกับครอบครัวผมมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากตอนนี้ผมและครอบครัวกำลังวุ่นๆกับการจัดการทุกอย่างอาจมีการไม่ได้รับสายกันบ้างขอโทษไว้ที่นี้ด้วยนะครับสัญญาว่ายังคงเข้มแข็งและจะสู้ต่อไปครับ สำหรับกำหนดการนะครับก็คือจะตั้งบำเพ็ญกุศลณศาลา 5 วัดโสมนัสราชวรวิหารครับมีพิธีรดน้ำศพในเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้นะครับแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 28 เมษายนเวลา 16 นาฬิกาครับ
อีกสักครู่หนึ่งคุณซีคงจะไปถึงโรงพยาบาลเพื่อจะทำเรื่องรับศพคุณแม่กลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดโสมนัสนะฮะ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย แล้วก็สูญเสีย คุณแม่ในวันครบรอบการเสียชีวิตของคุณพ่อด้วยนะฮะ
ของคุณพ่อพอดีเลย
แต่นี่ก็เป็นกรณีซึ่ง ทางการแพทย์ก็น่าศึกษานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรจึงเกิดเป็นอุบัติเหตุทางการแพทย์อย่างนี้ขึ้น ซึ่งคุณซีก็ไม่อยากจะโทษใครเนี่ยนะฮะแต่อย่างที่ว่านะฮะ ผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยเราทราบกันนะครับว่ามีการผ่าเข่ากันเยอะนะฮะ อ้าว ว่ากัน